สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีข้อความว่า รายงานความคืบหน้า ให้พี่น้องประชาชนทราบ ตามที่ทนายตัวแทนของเจ๊ ได้ร้องขอ ให้เผยแพร่ว่า ตามที่เจ๊ได้ว่าจ้างทนายคนดีคนหนึ่งมาทำคดีแล้ว ปรากฏว่าศาลขั้นต้นยกฟ้องแล้วได้ทิ้งคดีหายไป ต่อมาเจ๊ได้ว่าจ้างทนายคนใหม่ มาทำในชั้นศาลอุทธรณ์ จนผู้ต้องหาถูกลงโทษประหารชีวิตทนายคนดัง ออกสื่อเคลมเป็นผลงานตัวเองดังนั้นเพื่อต้องการความจริงปรากฏทางเจ๊จึงได้ยื่นต่อศาลจังหวัดสระแก้วเพิกถอนทนายคนดังในชั้นอุทธรณ์และฎีกาโดยจะมีการดำเนินการต่อไป ในวันพรุ่งนี้ จะมีการเปิดคลิปหลักฐาน การจ้างพยานเท็จ ก็ขอให้ทนายทั้งสองฝั่งเปิดหลักฐานแฉให้เต็มที่ ที่มีการ แอบบันทึกคลิปภาพและเสียงของตำรวจ และคลิปภาพและเสียงในการจ้างพยานมาจากลาวและใบโอนเงินของทนายคนดังให้พยาน อยากให้แฟนคลับที่อยู่สระแก้วไปฟังในศาล ที่มีทนายฝั่งโจทก์ คือพี่ชูชาติสุดหล่อของผมเป็นโจทก์ให้ฝั่งจำเลย จัดหนักไปเลยครับ โชคดีชมรมมีเอกสารทั้งสองฝ่ายสังคมจะได้ประโยชน์ หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า นี่แหละที่สังคมต้องการ นึกว่าต้มแต่ถั่ว ต้มลูกความด้วย น่าจะเป็นคดีที่คลองหาด รอติดตามครับ ลองย้อนดูข่าวเจ๊ท่านหนึ่ง เศรษฐีตลาดโรงเกลือ ที่ถูกฆ่าเมื่อเดือนมกราคม ปี 2561 ดูครับความจริงย่อมเป็นความจริง เป็นกำลังใจให้คุณอาจค่ะ เขาจะออกมาแถยังไงล่ะครับคุณอาจ หลักฐานแน่นขนาดนี้ ประมาณว่าคนแรกไม่ได้ทำแล้ว คนที่สองทำสำเร็จแล้วคนแรก มาบอกว่าเป็นผลงานตัวเอง ผมเข้าใจถูกไหม เอาให้สุดแล้วไปหยุดอยู่ที่คุก เวรกรรมมีจริง จัดหนักๆเลยครับให้สังคมไทยได้รับรู้ เรื่องชั่วๆเลวๆ ผลของกรรมอยู่ที่การกระทำ รอดูกันต่อไปค่ะ มันจะได้หุบปากสักทีเห่าได้ทุกวัน เป็นกำลังใจให้คุณอัดนะคะ เอาแล้วงานนี้จะมีคนติดคุกไหมครับ พี่อัด จะมีอะไรพลิกล็อกอีกไหมครับ ตอนนี้กำลังหลงบ้าและหลงแสงอย่างมาก ไลฟ์สดโชว์ทุกวัน เมื่อก่อนออกมาว่า คนอย่างผมไม่ว่างพอ จะมานั่งโสดด่าใคร กระจกส่องได้แต่สังขาร ส่องสันดานตัวเองไม่ได้ กลืนน้ำลายตัวเองด่าคนอื่น แต่ตอนนี้ตัวเองไร้ทุกวัน พ่อเทพบุตรแสนดีชอบพูดคำว่า ทำให้ฟรีไม่คิดค่าจ้าง ก็ไม่ต้องทำสัญญา แต่จริงๆแล้วราคาค่าจ้าง ก็ไม่ธรรมดา อย่างนี้เรียกว่าหลบหลีกเลี่ยง การทำบัญชีภาษี รายได้หรือเปล่า แฮชแท็กแอบคิดในใจ คนเราถ้าทำตามหน้าที่ตรงไปตรงมา ปัญหาก็จะไม่ตามมาทีหลัง ทุกอาชีพต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต สู้ๆค่ะคุณอาจ น่าสงสารนะ บางคนสู้เพราะว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูก แต่ถ้าได้ทนายไม่ดีมา มันก็กลายเป็นฝ่ายผิดก็มี ความจริงก็คือความจริงนะ ชั่วก็คือชั่ว เลวก็คือเลววันยังค่ำ ชัดๆด้วยหลักฐาน ไม่ใช่พูดให้ดูดี เหมือนทนายบางคน อัจฉริยะยังได้มีการบอกอีกว่า พรุ่งนี้วันที่ 1 มีนาคม 2564 เวลา 19:30 น.ติดตามไลฟ์สดเรื่องใหญ่ไทยแลนด์ และอื่นๆรับรองเด็ดๆและมันติดตามครับ อีกโพสต์หนึ่งนะคะของอัจฉริยะก็ได้มีการโพสต์ โดยได้มีการโพสต์ว่าท่านประธานครับ วันจันทร์ที่ 1 มีนาคม 2564 จะมีการเปิดคลิปทนาย จ้างพยานเท็จ โดยมีภาพและเสียง ซึ่งจะมีการไปเปิดกันจ้างพยานเท็จ คดีเจ๊สาแก้ว ไม่รู้ทนายสายจุดๆจะยอมรับภาพและเสียง มันได้หรือเปล่า ยังไงส่งสายไป ก็เอามาเปิดที่ชมรม ก็ดีนะ คนจะได้รู้กันทั่วๆ อีกเรื่องของชมรม ที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ มีคดีไต่สวนการตาย ของนายสมควร ที่ถูกยัดยาจากกุ๊ก ยังไงพี่น้องประชาชนที่อยากศึกษาคดีการชันสูตร การตาย ไปรับฟังได้ตอน 9:30 น.ที่ศาลสมุทรปราการ ทีมทนายชมรมก็ไปเป็นโจทก์ ร่วมกับพนักงานอัยการ ช่วยคนบริสุทธิ์ที่ถูกฆ่า แล้วยัดยา 400 เม็ด และวันอังคารข่าวใหญ่ไทยแลนด์ ติดตามได้จากการไลฟ์สดของชมรม ในวันอังคารที่กระทรวงสาธารณสุข และรายการโหนกระแสช่อง 3